สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิตอล 10,000 บาทมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบเหมือนเช่นเคยนะคะ และสำหรับในคลิปนี้เราก็มีข่าวสารที่สำคัญ ซึ่งตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นข้อสรุปสำหรับโครงการเงินดิจิตอล 10,000 บาท ซึ่งตอนนี้ดับฝันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหลายๆคนที่รอคอยเงิน 10,000 บาท เนื่องจากว่าในตอนแรกเงินดิจิตอลนี้จะแจกให้กับทุกคนที่เป็นคนไทยและมีอายุ 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป แจกทุกคนได้หมดเลย ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนเพียงแค่กดรับสิทธิ์สำหรับคนที่เคยเข้าร่วมโครงการของทางภาครัฐ แต่ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการของทางภาครัฐ ก็จะมีการให้ลงทะเบียนเพื่อยืนยันตัวตนก่อนที่จะรับสิทธิ์เงินดิจิตอล 10,000 บาท แต่ณวันนี้นะคะ ได้ดับฝันการแจกเงินดิจิตอลสำหรับคนที่อายุ 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปที่จะได้ทุกคนแล้ว และตอนนี้ใครที่เงินเดือนเยอะก็จะอดได้นะคะ และมีแววส่อเลื่อนแจกออกไปเป็นช่วงเดือนเมษาถึงพฤษภาด้วยค่ะสำหรับข่าวนี้นะคะก็นำมาจาก Daily New Online ที่มีการแจ้งข่าวเกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิตอล 10,000 บาท ว่าดับฝันแจกเงินดิจิตอล 16 ปีถ้วนหน้า จุลพันธ์ชงบอร์ดนายกเลื่อนแจกเงินไปเป็นเดือนเมษาถึงพฤษภาลองงบเสร็จก่อน แบ่งใช้งบผูกพันถอนเงินสดได้ครบต้อง 4 ปี พร้อมชงออปชั่นแจก 3 เกณฑ์ ตัดคนเงินเดือนเกิน 25,000 บาทถึง 50,000 บาท หรือให้เฉพาะบัตรคนจน พร้อมเพิ่มรัศมีการใช้เงินเป็นอำเภอนะคะ โดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้มีการออกมาเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการเติมเงินดิจิตอล 10,000 บาท ได้เห็นชอบแนวทางและกรอบข้อเสนอการทำโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ตเพื่อเสนอคณะกรรมการชุดใหญ่ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในสัปดาห์หน้า เพื่อนัดประชุมให้ความเห็นชอบต่อไปโดยกรอบเบื้องต้นจะไม่เสนอให้แจกเงินดิจิตอลแก่คนไทยที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป ซึ่งมีมากกว่า 54 ล้านคนแบบถ้วนหน้าแล้ว หลังจากได้รับฟังข้อคิดเห็นจากหลายๆฝ่าย แต่จะให้ใช้เกณฑ์รายได้เข้ามาพิจารณา โดยแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกจะไม่แจกคนที่มีเงินเดือนเกิน 25,000 บาท หรือมีบัญชีเงินฝาก 100,000 บาท ซึ่งตรงนี้มีอยู่ 43 ล้านคน โดยจะต้องใช้งบถึง 4.3 แสนล้านบาท ส่วนกลุ่มที่ 2 จะไม่แจกคนที่เงินเดือนเกิน 50,000 บาท หรือมีบัญชีเงินฝาก 500,000 บาท ซึ่งตอนนี้มีอยู่ 49 ล้านคน ซึ่งจะต้องใช้งบทั้งหมด 4.9 แสนล้านบาท และกลุ่มสุดท้ายนะคะ กลุ่มนี้จะเป็นเพียงกลุ่มเดียวที่ได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท นั่นก็คือจะแจกเฉพาะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งมีอยู่ 15 ล้านคนโดยจะใช้งบประมาณ 1.5 แสนล้านบาท ซึ่งทั้ง 3 แนวทางนี้จะต้องรอคณะกรรมการชุดใหญ่เลือกอีกครั้งว่าจะเลือกให้กับกลุ่มคนกลุ่มใดนะคะ และนอกจากนี้ที่ประชุมก็จะเสนอให้ชุดใหญ่เห็นชอบถึงแหล่งเงินที่จะใช้ทำโครงการ ซึ่งความตั้งใจแรกอยากจะใช้เงินจากงบประมาณเป็นหลัก จึงเสนอให้จัดทำงบประมาณแบบผูกพัน 4 ปี เพื่อใช้ทำโครงการเงินดิจิตอล ดังนั้นการเริ่มแจกเงินดิจิตอลมีแนวโน้มว่าจะต้องเลื่อนออกไปเป็นเดือนเมษาหรือไม่ก็เดือนพฤษภาคมนะคะ โดยก็จะไม่ทันกรอบเวลาเดิมที่ตั้งไว้ว่าจะเป็นวันที่ 1 กุมภาพันธ์ เนื่องจากต้องรอให้งบประมาณปี 67 เสร็จและเริ่มใช้ได้ก่อน ส่วนข้อเสนอให้ใช้เงินม.28 กับธนาคารออมสินคงไม่สามารถทำได้แล้วเพราะว่าติดขัดข้อกฎหมายและก็เรื่องของกรอบอำนาจหน้าที่นะคะ และสำหรับการกู้เงินก็คงเลือกเป็นวิธีท้ายๆโดยการใช้งบผูกพันข้อดีก็คือไม่เพิ่มภาระหนี้สาธารณะ เพราะจะมีการแบ่งใช้งบไปเรื่อยๆ 4 ปี แต่อาจทำให้เกิดประเด็นเรื่องการนำเงินดิจิตอลถอนออกมาเป็นเงินสด ก็จะต้องทยอยทำนานถึง 4 ปีตามงบที่ผูกพันไว้ถึงจะถอนได้หมด ซึ่งเรื่องนี้ก็จะมีเขียนในเงื่อนไขที่ชัดเจนก่อนโครงการจะออกมา โดยใครถอนออกมาช้าก็จะได้ประโยชน์เพิ่มเติม ส่วนเงื่อนไขการใช้เงินรอบแรกจะต้องใช้ให้หมดภายใน 6 เดือน ใครใช้ไม่ทันตรงนี้จะต้องคืนหลวงนะคะ ส่วนเรื่องที่มีความชัดเจนแล้วตอนนี้ก็คือเรื่องของการขยายเกณฑ์รัศมีการใช้เงินใน 4 กิโลเมตร เป็นแบบอำเภอ ส่วนร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการจะต้องอยู่ในระบบภาษีอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีเงินได้บุคคล หรือภาษีเงินได้นิติบุคคลขณะที่เรื่องระบบจะให้ธนาคารกรุงไทยเป็นคนจัดวางระบบขึ้นมาใหม่ เพราะเป็นผู้เชี่ยวชาญแต่จะไม่ใช้แอปเป๋าตังซึ่งยืนยันว่าจะใช้งบประมาณไม่มากอย่างที่เป็นข่าวก็คือ 1.2 หมื่นล้านบาทแน่นอนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นข่าวใหม่ล่าสุดเกี่ยวกับเงินดิจิตอล 10,000 บาทที่หลายๆคนรอคอยค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ